สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านรวมสาระนะครับผมก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อนๆได้รับชมด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการล้างแคชใน Google นะครับผม Google นะครับเวลาเรากดเข้าไปนะครับ ค้นหาข้อมูลต่างๆนะครับเขาก็จะมีที่เก็บข้อมูลนะครับ
ข้อมูลตัวนี้นะครับเขาก็จะเก็บสะสมเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็จะทำให้โทรศัพท์ของเราช้านะครับ แล้วก็ ความจำเครื่องของเราก็จะเต็มไวด้วยนะครับ
ให้เรากดไปตรงนี้เลยครับ รูปหน้าโปรไฟล์ของเราครับ หลังจากนั้นนะครับให้กดตรงที่ประวัติการค้นหานะครับ อ่านี่นะครับพอกดเข้ามานะครับ ก็มาดูตรงจุดนี้นะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ผมตั้งไว้เป็นลบอัตโนมัติ สาม เดือนนะครับผมตรงนี้นะครับเรากดเข้ามาเราสามารถกดเลือกได้นะครับ ว่าเราจะลบสามเดือน สิบแปด เดือน หรือ สามสิบหก เดือนนะครับผมตัวนี้ผมก็กดไว้ลบสามเดือนนะครับ แต่ว่าข้อมูลภายใน สาม เดือนตัวนี้นะครับ เราค้นหาเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเข้ามาดูนะครับ เนี่ยครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ ที่เราค้นหานะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่เคยลบเลยนะครับ ผมข้อมูลตัวนี้นะครับ ก็จะมีเป็นร้อยเป็นพันเลยนะครับ เยอะแยะนะครับ หนักเครื่องของเรามากเลยนะครับ ให้เราทำการกดลบเลยครับ ลบครับ เราก็กดไปที่คำว่าลบตั้งแต่ต้นเลยนะครับ ถัดไปนะครับ ลบทั้งหมดเลยนะครับ ลบเลย รับทราบนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เพียงแค่นี้นะครับ ข้อมูลการค้นหาใน Google ของเรานะครับ ก็จะหมดไปแล้วนะครับ นี่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นวิธีการล้างแคช Google นะครับผมล้างขยะต่างๆ มากมายที่เราค้นหาในเว็บไซต์นะครับผม ก็ถ้าเราเก็บไว้นะครับ ก็จะหนักเครื่องเปล่าๆนะครับ ถ้าถ้าเกิดว่าเครื่องใครช้านะครับ หรือว่า memory เต็มนะครับ ลองไปลบตรงจุดนี้ดูครับ เพิ่มแน่นอนนะครับ แล้วเครื่องก็จะไวขึ้นแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องพ่อบ้านรวมสาระด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ